สวัสดีครับผมอยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมวันนี้มาดูท่าไม้ตายทั้งหมดของเอนโดมาโมรุผมชายที่รักฟุตบอลที่สุดในโลกครับผมไม่เอาท่ายิงกันท่ายิงเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะผมและผมไม่เอาภาคอาริสกับโอไลออนนะผมต้องทำแยกฮะเดี๋ยวทำแยกเอาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยมาผมท่าแรกครับผมหัตเทวะ ท่าที่สองครับผมหมัดเพลิงเลือดเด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 ือด
ขยับแล้วแต่อาจจะไม่ทัน เดี๋ยวนะ มัดเพลิงเลือดเดือด
ท่าที่สามผมเนี่ยหมัดดินระเบิดแล้วผม
แม่เจ้าเอนโดรัวหมัดที่ตามองตามไม่ทันนี่เป็นท่าไม้ตายใหม่เหรอ
ท่านี้ผมโคตรชอบผมหัดมารสยบฟ้า ท่าที่ห้าผมกับปั้นยักษ์ผมหมัดเหล็กพิทักษ์ธรรมหรือหมัดเหล็กคุณธรรม ต่อมาผมค้อนเหล็กแห่งโทสะหรือค้อนเหล็กแห่งความโกรธ มาผมเป็นท่าที่ผมเกลียดที่สุดนะผมเนี่ยหัดหักเหมิติหรือหัดฝ่ามิติ ท่านี้ผมอย่างเท่ผมประการเทวะหรือฝ่ามือเทวะ นี่ผมท่าในเดอะบุ๊กวีผมหัดเทวะโอเมก้าผมโคตรใหญ่มือผม ต่อมาผมเป็นร่างอวตารของเอนโดผมเนี่ยเทพปีศาจเกรดหัดเทพปีศาจเกรด และท่าที่เซฟที่สุดนะผมเนี่ยหัดเทวะวี เอาผมเป็นไงกันบ้างสำหรับรวมท่าไม้ตายของเอนโดมาโมโลผมถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเอาละ